สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Double T Reaction แล้ววันนี้เราก็กลับมากับช่วง Reaction Reaction ช่วงที่เราจะมาทำ Reaction ตัวอย่างของซีรีส์หรือว่าหนังและหนังที่เราจะมาทำ Reaction ในวันนี้ก็คือหนังที่มีชื่อว่า Resident Evil Welcome to Raccoon City คือเป็นหนังของแฟรนไชส์เกม Resident Evil หรือว่าผีชีวะที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเนาะก็กลับมาอีกครั้งแล้วในเวอร์ชันเอ่อ Live Action ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการปล่อยภาพเซตต่างๆออกมาบ้างแล้วแบบว่าได้เห็นตัวละครที่อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปแต่เป็นตัวละครที่เรารู้จักอย่าง Leon S. Kennedy อะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูตัวอย่าง Official แรกของ Resident Evil เอ่อ Welcome to Raccoon City พร้อมๆกันเลยดีกว่า ลุย
Every story has a beginning.
อือฮึโอเคหมวกเบล ล่า
Discover the origin of evil.
Raccoon City ไป Raccoon City เมื่อกี้น่าจะเป็นแคร์เรดฟิลด์นะเมื่อกี้ผู้หญิงเมื่อกี้ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์
Why are you back here, Claire? Your conspiracies weren't true when we were kids.
ไอ้
They're not true now.
We need to expose Umbrella.
ลีออนเมื่อกี้
Watch this.
I'm afraid, Claire. I'm afraid of what they're gonna do to this town. You see, Umbrella, they had an incident. I'm talking Chernobyl, if you know what I mean. People are getting sick.
เมื่อกี้เห็นป้ายเออสถานีตำรวจ
You gotta help us, Claire. Let the world know what's really going on.
โอเคที่สถานีตำรวจในภาคสองช้าต้องมีหมาอือวันที่ยี่สิบสี่เอ่อพฤศจิกา
We have to contain this.
Shall we go?
เชี่ยลีออนแม่งหน้าไม่คุ้นเลยว่ะอันนี้คือใครอ่ะวิลเลียมเบอร์คินเหรอวะ
What were Umbrella doing here?
This is where they're experimenting on him.
We should split up.
โอเคนี่คือหน่วยสตาร์นี่จิวเหรอโอเคนี่คือคฤหาสน์สเปนเซอร์ในภาคแรกอีอีนี่มันเป็น scene scene origin แบบเอ่อจากเกมอ่ะ
We gotta get out of here.
เชี่ยเรารู้สึกว่าเฮียทำไม ซี จี มันดูลอยๆวะ
We're gonna take Umbrella down.
เมื่อกี้คือจีลิกเกอร์ลิกเกอร์โอเค ก็จากตัวอย่างเนี่ยที่เราเห็นเรารู้สึกว่ามันคือการผสมผสานระหว่าง ตัวเกมเอามาเอา base เกม Resident Evil เนี่ยภาคแรกกับภาคที่สอง คือภาคแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของ หน่วยสตาร์ซึ่งตัวเอกก็จะเป็นคริสแล้วก็จิลวาเลนไทน์สองตัวละครเนี่ยก็จะไปบุกในในคฤหาสน์ซึ่งจากที่เราเห็นในตัวอย่างก็จะมีฉากที่อยู่ในคฤหาสน์หน่วยสตาร์เนี่ยน่าจะเข้าไปบุกคฤหาสน์เพื่อที่จะสืบเรื่องเกี่ยวกับตัวเอ่อตัวไอองค์กร Umbrella เนาะซึ่งในในซึ่งในในแฟรนไชส์ Resident Evil เราก็รู้ว่าเป็นเป็นองค์กรที่สร้างไวรัสขึ้นมา และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีอีกเหมือนเส้นเรื่องหนึ่งของของแคลร์ตัวละครผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต้นเรื่องเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยจะไปจับคู่ดูโอกับ Leon S. Kennedy ซึ่งก็เป็นจริงๆก็เป็นสองตัวละครนี้เป็นตัวเอกจากเอ่อตัวแฟรนไชส์ Resident Evil ภาคสองอยู่แล้ว ซึ่งในในตัวอย่างนี้มันทำให้เราเห็นว่าเอ่อมันน่าจะเล่าเนื้อเรื่องสองภาคเนี่ย ไปพร้อมๆกันหรือเปล่า เราคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นหรือ หรือว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าสองไทม์ไลน์แล้วก็สุดท้ายมาบรรจบกันอะไรอย่างนี้ แต่ความจริงคือถ้าเป็นแบบ original เนี่ยเหตุการณ์ในภาคแรกจะเกิดก่อนภาคสองแน่นอน แล้วก็มันจะมีอย่างเอ่อสัตว์ประหลาดที่เราเห็นน่ะเราเราเรามั่นใจชัวร์ๆคือเราเห็นหมาซอมบี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เห็นชัวร์ๆคือ Licker Licker คือเป็นตัวที่เหมือนเห็นแต่หัวสมองเนาะ ซึ่งมันโผล่มาในภาคสองแล้วแล้วเราก็เห็นว่าแคลร์กับลีออนน่าจะต้อง ต้องไปสู้กับ Licker แน่นอน แต่เราไม่รู้ว่าไอ้แก๊งสตาร์แก๊งแรกเนี่ยไปเจอตัวอะไร แล้วก็มีสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เราไม่รู้มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือ G หรอในภาคสองหรือเปล่า G เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ G เป็นเป็นบอสที่อยู่ในเกมในภาคสองเราไม่รู้ว่าในในในตัวอย่างนี้มันคือ G หรือเปล่า แต่ที่เรากังวลนิดนึงสำหรับสำหรับตัวอย่างนี้เนี่ยคือ คือเรื่องของ ซี จี เว้ยเราเห็นมันจะมีฉากที่หมาเนี่ยเดินตรงเข้ามาใช่ป่ะรู้สึกว่า ซี จี แอบลอยประมาณนึงเราค่อนข้างรู้สึกแบบกังวลว่าเฮ้ยมันจะสวยไหมวะแต่แต่ ซี จี แต่ต้องบอก ซี จี ตัวตัว Licker อะสวย ซี จี หมาดูลอยๆเราคือเราตอนนี้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะใส่อะไรหลายๆอย่างที่มีความ fan service เข้ามาในตัวอย่างนี้เยอะเหมือนกันนะ อย่างฉากที่ซอมบี้กัดคนแล้วก็หันหน้ามาเนี่ยนี่เป็นซีนที่มาจากเอ่อตัวเกมเลย ตัวเกม original ก็เป็นซีนแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือเหมือนว่ามันน่าจะไม่ไม่รู้ว่าเอามาคารวะ หรือเอามา fan service เราก็บอกไม่ได้ แต่เราก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างที่แบบมีความเชื่อมโยงกับตัวเกมเนาะตัวเกมทั้งเวอร์ชันเก่าแล้วก็เวอร์ชันเวอร์ชันที่เป็นรีเมคเพราะงั้นเนี่ยเราคิดว่ามันมันอาจจะมาเพื่อที่จะมาดึงดูดแฟนๆเกมเนี่ยให้ได้ไปดูหนังเรื่องนี้ เราก็แอบคาดหวังว่าหนังนี้เราก็อยากให้มันออกมาดี เพราะเราก็ก็เล่น Resident Evil แฟรนไชส์นี้มามาประมาณนึงอาจจะไม่ได้เป็นแบบเล่นทุกทุกภาค แต่ว่าในภาคที่เกี่ยวข้องกันในหนังเนี่ยเราก็เล่นเล่นมาแล้ว เราก็หวังว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะไม่ได้บิดไปไปจากจากกันมาก แล้วก็หวังว่า มันจะทำออกมาได้สนุกอะ่ะ คือต้องบอกว่า Resident Evil เนี่ยเสน่ห์ของ Resident Evil คือคือเรื่องของบรรยากาศ แล้วก็เรื่องของความที่มันเป็นเป็น survival horror คือแบบว่าเฮ้ยศัตรูมันมีเยอะมากเราต้องต่อสู้โดยที่ทรัพยากรจำกัด แล้วบรรยากเขาเรียกบรรยากาศความกดดันเนี่ยมันจะมีมันจะอยู่เป็นส่วนหนึ่งของเกมเราเราหวังว่าเราจะได้เห็น moment แบบนั้นใน ในในในหนังนะ เพราะว่าคือช่วงก่อนหน้านี้นะ Resident Evil ถูกเอามาทำเป็นหนังในเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็น full action เนาะเป็นแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อม จนแบบว่าความสยดสยองความน่ากลัวเนี่ยมันมันลดลงไป เราก็หวังว่าหนังจะออกมาดีนะ แล้วก็หนังจะฉายในช่วงปลายปีนี้ ก็เอาเป็นว่า เอาไว้รอดูกันอีกทีว่าหนังจะเป็นยังไง ก็จบลงไปแล้วการทำ reaction ตัวอย่างหนังเอ่อ Resident Evil Welcome to Raccoon City ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นก็สามารถแชร์ไว้ด้านล่างได้เลยว่าเอ้ยมันน่าดูยังไง เห็นมีdetail อะไรบางอย่างที่เราตกหล่นไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ก็สำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ได้ตามสะดวกเลย แล้วสำหรับการทำ reaction ครั้งต่อไปของเราก็เอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย